สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำทุกคนเลยนะคะ ธาตุน้ำนะคะ เจ้าของคลิปนี้กับหัวข้อที่แบบเจ็บปวดจริงๆเลย อยู่ดีๆอาจารย์วาสนาจะมาบอกว่าไม่ต้องคอยแล้ว ราศีต่อไปนี้ไม่ต้องคอย คุณจะรู้สึกอย่างไรคะ มาค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เจ้าของคลิปประกอบด้วยราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ เราจะมาในหัวข้อแรนดอม ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานเชื่อมโยงตรงกับคุณ หรืออาจจะแบบว่าเป็นช่วงเวลาจากนี้ไปในอนาคตหรือเป็นอดีตของคุณดีคะ เรามาล่วงรู้กันดีกว่าค่ะว่าราศีอะไรในหัวข้อที่ว่าถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้อยู่คนเดียว ราศีอะไรที่คุณคอยอยู่แล้วเขาอาจจะไม่กลับมา การรอคอยมันทรมานเนาะ แต่ถ้าเรารู้ว่าการรอคอยนี้มันอาจจะไม่สมหวัง เราจะได้ไปมีชีวิตที่มีความสุขเสียทีนะคะ อาจารย์เอาใจช่วยนะคะ นี่คือตำแหน่งของราศีนะคะ ที่อาจจะเป็นเขาและเธอคนนั้นที่คุณพยายาม จะนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็น ของนักษัตรนะคะ บางคนรู้ราศีไม่รู้นักษัตร บางคนรู้นักษัตรไม่รู้ราศีอาจารย์พยายามที่จะหามาให้ได้ครบทุกองค์ประกอบนะ และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เขาเรียกว่าโชคชะตาค่ะ โชคชะตา keyword ตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณในตำแหน่งไพ่ใบที่3แถวที่1เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ รู้กันไปเลยว่าราศีเนี่ยเขาจะไม่กลับมาแน่ เราจะได้ฟังเรื่องราวสิ่งที่เขาคิดแถวที่2นะคะ อาจารย์วาสนาจะเปิดในเรื่องราวของเขากำลังคิดกับคุณอย่างไร แล้วเขาเป็นอยู่ยังไงในเวลานี้ แล้วก็ชุดที่3ก็จะเป็นความในใจของคุณที่มีต่อเขานะคะเราไปดูใบที่1ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ราศีที่ผูกสัมพันธ์ในคลิปนี้อาจจะเป็นเขาเป็นเธอที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะคะ ประกอบไปด้วยคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เกณฑ์สมพงษ์สัมพันธ์กับคุณจะอยู่ใน3ราศีนะคะ เมถุนตุลกุมลัคนาตามนี้นะคะอ่ะไปต่อนักษัตรจ้า นักษัตรที่เกี่ยวพันนะคะ จะเป็นคนที่อยู่ในนักษัตรชวดกุลเถาะมะเสงละกา มะโรงนะคะ เข้ามาเกี่ยวพันในคลิปนี้นะคะ ทีนี้อาจารย์อธิบายก่อนนะคะ คนที่เข้ามาติดตามอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ใหม่ในครั้งแรกนะคะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์จะอธิบายว่าบางคนเนี่ยจำราศีเขาและเธอคนนั้นได้ แฟนของคุณที่กำลังรออยู่นะคะ เป็นอดีตคนรักที่รออยู่ ถ้าคุณมองว่าตรงราศีแล้ว คุณฟังคลิปนี้ต่อได้เลย และคุณบอกว่าไม่ตรงราศีแต่ไปดันตรงนักษัตรอย่างเดียวได้ไหมได้ คุณฟังคลิปนี้ตลอดทั้งคลิปได้เลย แต่ถ้าคนคนนั้นคนใดคนหนึ่งตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรนั่นหมายความว่าคลิปนี้คือพลังงานที่คุณกำลังจะได้รับและเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงคุณตรงไปตรงมาจากดวงชะตาค่ะมีตัวเลขสมพงษ์สัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวพันนะคะเป็นตัวเลข7นะคะกับตัวเลข0เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจารย์ไม่รู้ว่า0คืออะไรนะคะบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขคู่0770ก็ได้แต่ว่าพลังงานนี้อาจจะมีคำว่าวันศุกร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีคำว่ากรกฎาคมเข้ามาเกี่ยวข้องนะและตัว7เนี่ยอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาอายุเขาหรือแม้กระทั่งเบอร์ลงท้ายเบอร์มือถือหรือว่าเลข7เนี้ยจะเป็นตัวเลขที่ผูกสัมพันธ์กับเขาแล้วเขาใช้เลข7บ่อยๆนะคะ หรือว่าเลข7นี้อาจจะเป็นเลขระหว่างคุณกับเขาในเรื่องของวันที่เจอกันวันครบรอบการเจอวันที่เราแยกจากกันเราคบกันได้7ปีแล้วเราแยกกันไปหรือว่าเราแยกกันไปได้ สัปดาห์หนึ่งแล้ว7วันแล้วอะไรแบบนี้มันมีเลข7เข้ามาเกี่ยวพันในดวงชะตาของคุณเลข0ก็เหมือนกันเลข0อาจจะเป็นเลขที่ประกบกับเลข7นะคะอาจจะอยู่ในเรื่องของเลขที่บัตรประชาชนเลขบัตรนักศึกษาเลขบัตรพนักงานตัวเลขที่ห้อยท้ายชื่อไลน์นะคะเลขที่บ้านเลขที่รถนะคะเลขทะเบียนรถหรือแม้กระทั่ง อาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวพันระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น มี07กับ70นะคะ หรืออาจจะเป็น70ไปเลยก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงตำแหน่งของ โชคชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะเตือนเรานะคะไพ่บอกว่า The World ค่ะโลกใบนี้เป็นของคุณนะคะคุณจงเป็นตัวของตัวเองและจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในโลกใบนี้กลมๆใบนี้ มันเป็นของคุณ เหมือนโชคชะตากำลังบอกว่าถ้าทรมานใจในการคิดถึงแล้วถ้าฟังคลิปนี้แล้วตรงกับราศีที่เขาจะไม่กลับมาให้คุณรีบมองตัวเองแล้ววางตัวเองอยู่ในจุดที่มีความสุขได้แล้วนะคะเราไปดูตำแหน่งที่2ค่ะเรื่องราวความรักของคุณถักทอร้อยเรียงออกมากันเป็นการพยากรณ์ในคลิปนี้อาจารย์ปรารถนาให้พลังงานของเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ให้เหตุและผลกับคุณในการตัดสินใจนะคะชาวธาตุน้ำนะคะอย่าลืมนะคะคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้คือชาวธาตุน้ำประกอบด้วยราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎลัคนาตามนี้นะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้อาจจะเป็นช่วงหนึ่งในอดีตของคุณแล้วก็ได้หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คาบเกี่ยวกับอนาคตและส่งผลทำให้คุณได้รู้สึกนะคะหรือใครจะต้องการเข้ามาฟังอาจารย์วาสนาแค่เพียงฟังแล้วบันเทิงดีอาจารย์หรือฟังแล้วนอนหลับสบายหรือฟังแล้วขับรถเพลินดียินดีต้อนรับทุกการรับฟังเป็นเกียรติมากค่ะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่า Six of Swords นะคะนั่นหมายความว่าดวงของคุณความรักของคุณไพ่ในตำแหน่งสีม่วงเนี่ยที่กำลังเปิดเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเขาคิดกับคุณอย่างไรและตอนนี้เขาคิดว่าคุณเป็นอย่างไรเราจะมาร้อยเรียงคำพยากรณ์กันนะคะ เขามองว่าการจากกันในครั้งนั้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีเหตุและผลแล้วนะคะมันเป็นการสิ้นสุดแล้วมันจบมัน the end มันก็คือมันจบแล้วแหละนะคะ และวันที่เราตัดสินใจแยกทางกันวันนั้นจะด้วยใครผิดใครถูกก็ตามอาจารย์มองว่าพลังงานเนี้ยมันคาบเกี่ยวกับความมีครอบครัวด้วยนะ อาจจะมีลูกด้วยกัน หรือเป็นคู่รักที่มีพันธสัญญาอะไรร่วมกันหรืออาจจะรับเลี้ยงอาหารน้องหมาน้องแมวร่วมกันอยู่หรือว่าอาจจะเป็นคู่รักที่มันเหมือนกับว่า ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเนาะแล้วพอมันเลิกกันอ่ะมันมีคนหนึ่งที่ move ออกมาแยกออกมาและอีกคนหนึ่งก็คงยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าจุดเดิมๆซึ่งอาจารย์ไม่รู้จะเป็นคุณหรือเปล่าคะหรืออาจจะเป็นคนนั้นแต่เขามองว่าแต่แฟน ราศีที่คุณกำลังรอคอยอยู่เขามองว่าการเลิกกันมันถือเป็นอันสิ้นสุดแล้วนะคะ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตในแต่ละที่ทุกคนปรารถนานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเขาแล้วเขาก็คิดเองอีกนะคิดเองเออเองนะคะคือคนราศีเนี่ยที่คุณกำลังรอเขาเนี่ยเขามองว่าตัวคุณเนี่ย น่าจะเข้มแข็งแล้วก็ลืมได้ไวน่าจะใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเขาส่องเห็นคุณปกติด้วยนะ แล้วเขาก็มองว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีเส้นทางความรักของตัวเอง เขาแล้วเขาก็คิดว่าเดี๋ยวตัวเขาอ่ะเขามีความรักของเขาอยู่แล้วเขาก็มองว่าเดี๋ยวคุณก็น่าจะมีความรักเช่นเดียวกันเขาไม่ได้รู้เลยว่าคุณกำลังรอเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เขามีความสุขในการเลือกของเขาอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของเขาอยู่เขาก็ใช้ชีวิตของเขา แค่นี้มันก็ไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งคิดเรื่องในอดีตแล้ว ตอนนี้เขายุ่งมากมายไหนจะชีวิตของเขาหน้าที่การงานเขาไหนจะเป็นความรักในปัจจุบันซึ่งมันไม่ใช่เรา แล้วเขาก็มองว่าเวลาเขาหมดละ จะให้กลับมาคิดถึงอดีตคิดถึงคุณตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เพราะ เขาหันมามองใบนี้ค่ะนั่นหมายความว่าความรักของเรามันจบไปแล้ว เขามองว่าตอนนี้ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองนะคะจะเจอวิบากกรรมจะเจอ ความทุกข์ความสุขก็มันคนละเส้นทางไปละต่างคนต่างแยกย้ายแต่สิ่งหนึ่งที่เขามองว่ามันก็ยังไม่รู้อะเขายังมองว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เดินสวนทางกันหรือเราได้ติดพูดคุยกันเขาก็ยังมองว่าเราคือเพื่อนคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ ยังมีบางช่วงนะคะเขาไม่ได้คิดถึงเราตลอดเวลาอย่างที่อาจารย์บอกในตำแหน่งของไพ่ชุดนี้นะคะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าชีวิตในส่วนของเขาอ่ะเขาก็มีแวบหนึ่งเหมือนกันที่คิดถึงคุณแต่มันไม่ได้บ่อยมันเป็นช่วงเวลาที่มันผ่านไปจุดเดิมๆจุดที่เรียกว่าที่ที่เราเคยอาจจะมาสารภาพรักหรือที่ที่มันเป็นความทรงจำเป็นความหลังมันก็มีแอบแวบแอบคิดมาบ้างนะคะ ถึงความทรงจำที่คุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกันแต่ถามว่าแล้วเขาจะกลับมาไหมไพ่ใบนี้นะคะเขากลับมาไม่ได้เขามีคนอื่นแล้ว เขามีคนอื่นไปแล้วซึ่งเป็น High Priestess ด้วยนะคะคือเขาอะยังจำเรื่องราวของคุณกับเขาได้อยู่นะคะมันจะทำให้เขารู้สึกหรือจำขึ้นมาได้หรือทบทวนหรือคิดถึงคุณได้ก็คือในช่วงนั้นน่ะเขาผ่านไปยังสถานที่ของความคุ้นเคยระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น แต่ถามว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมตอนนี้เขามีคนอื่นไปแล้ว ซึ่งคนอื่นคนนี้ก็ยังอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับเขา นะคะ Hierophant เขามองว่าทุกอย่างมันก็คือสิ้นสุดแล้วก็จบกันไป แต่เขามองว่า เขารู้สึกผิดอ่ะเขารู้สึกผิดที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณอ่ะเขามีมุมรู้สึกผิดนะคะ แล้วอยากจะ บางทีบางมุมก็อยากจะขอโทษคุณในสิ่งที่เขาทำพลาดไป เขาน่าจะไม่ซื่อสัตย์กับคุณหรือว่าโกหกคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนาะ แต่ตอนเนี้ยนะคะเขาก็มองว่าในเมื่อมันผ่านไปแล้วเขาก็จะพยายามทำความรักในเวลานี้ให้มันดีที่สุด ถ้าวันหนึ่งอะนะคะเราได้เดินสวนทางกันนะคะเขาก็ยินดีที่จะพูดคุยกับเรา แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ยอยากคุยกับเขาหรือเปล่า แล้วตัวเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าคุณรอเขาอยู่ หรือคิดถึงเขาอยู่ เขามองว่าคุณน่ะน่าจะผ่านช่วงนี้ไปได้ แล้วก็น่าจะพบเจอความสุขหรือว่าชีวิตที่มีความสุขในรูปแบบของคุณนะคะ เพราะเขามองว่าความรักมันสิ้นสุด ทีนี้ถ้าเป็นในตำแหน่งนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ตัดคุณซะทีเดียวอะเนาะเพียงแต่ว่ามันแค่ช่วงเวลาที่ผ่านไปยังจุดเดิมๆแค่นั้นเองที่เคยมีความผูกพันแต่เขามีคนอื่นแล้วค่ะ เขารู้สึกผิด แต่เขาก็พยายามทำให้ความรักปัจจุบันมันดีที่สุด นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้กลับมา ไม่ได้ต้องการที่จะกลับมาแค่แก้ไขกับเรา แต่เขาอะต้องการที่จะไปทำให้ความรักในกับอีกคนนึงที่เขาคบอยู่เนี่ย ให้มันโป่ง ให้มันดี ไม่ผิดพลาด ก็คือเคยนอกใจคุณก็จะไม่นอกใจ เคยโกหกคุณก็จะพยายามไม่โกหก คือเขาเพียรพยายามจะทำให้ความรักครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบ แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอคุณ เขาสามารถทักคุณได้ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณจะทักเขากลับหรือเปล่า นี่คือพลังงานที่เขาคิดอยู่ แสดงว่าณเวลานี้เขาไม่ได้มีมุมมองที่จะย้อนเวลาหรือนั่ง time machine เนาะกลับมาหาคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาไม่ได้คิดขนาดนั้นด้วย แต่เขามองว่าเขาจะทำให้ความรักครั้งเนี้ยที่เขากำลังอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทำให้มันดีที่สุด และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำที่ทำให้เขาคิดถึงได้ในบางครั้ง เราไปต่อในการในไพ่ดวงของคุณดีกว่า อาจารย์เปลี่ยนไพ่นะคะ เพราะให้เป็นพลังงานที่แยกกัน ชุดนี้เป็นพลังงานของเขานะคะ แต่ชุดนี้จะเป็นพลังงานของคุณนะคะ คุณธาตุน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันว่า คุณจะมีมุมมองความคิดแบบไหนในเวลานี้นะคะ คุณอย่าลืม keyword ของไพ่โชคชะตานะ ขึ้นว่า The World The World ในที่นี้หมายความว่าดวงของคุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองนะคะ เวลาเนี้ยตัวคุณเป็นคนทำให้โลกมีความสุข หรือจะทำให้โลกเนี่ยหม่นหมอง มันอยู่ที่ตัวคุณมองนะคะไพ่โชคชะตาบอกแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวตนของคุณในความคิดที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ อุ้ยไพ่ติดมา ในเวลานี้นะคะ คุณก็ใช้ชีวิตอยู่กับเวลาปัจจุบันนี่แหละค่ะ คุณไม่ได้ ไม่ได้พยายามที่จะไปดิ้นรนเรียกร้องเขาหรอกนะคะคุณก็พยายามทำตัวเองให้ดีนะคะบางคนก็ลุกมาปฏิวัติตัวเองแบบว่า ให้ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นไปเลยบางคนก็มุ่งมั่นทำมาหากินหาเงินหาทองไปเลยนะคะ ก็ถามว่าคิดถึงเขาไหมมันก็คิดถึงแต่ว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าคุณมีดีทุกอย่างเนาะเหมือนอยากให้เขาแบบเสียดายลึกๆกันนะคะถามว่าคุณใจแข็งไหมคุณก็ใจแข็งนะกับความสัมพันธ์ถ้าเขาไม่กลับมาง้อคุณก็ไม่มีวันที่จะกลับไปง้อเขาเหมือนกัน และคุณกำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นให้คำว่าเสียดายไปเกิดในตัวของผู้ชายของคนคนนั้นที่เป็นราศีที่คุณกำลังถามหาว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าบางครั้งคุณอยากให้เขารู้สึกถึงความเสียดายคุณ โอ้โหคุณพยายามที่จะพัฒนาตัวเองในทุกรอบด้านปฏิวัติตัวเองลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่ลุกขึ้นมาทำมาหากินอย่างดีลุกขึ้นมามีมุมมองการใช้ชีวิตอย่างดีขึ้นนะคะมีการพัฒนาตัวเองนะคะ The Moon แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะ ยังมีความรู้สึกกังวลใจคิดถึงเขาอยู่นะเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันว่างอะ หมดจากงานหมดจากอะไรมันช่วงเวลาที่มันช่วงเวลาหนึ่งอะที่มันเป็นเวลากลางคืน ซึ่งมันเหงาคุณเหงาคุณอยากมีใครสักคนหนึ่งก้าวเข้ามาในความรักโอ้ไพ่เดทนะคะนั่นหมายความว่าแต่คุณรู้แล้วแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่คุณเหงาไงพอเวลาที่ ดาวเต็มฟ้าในยามค่ำคืนความเงียบเปิดเพลงบรรเลงเฮ้ยมันเหงาว่ะอาจารย์หนูเหงาว่ะเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของความเหงา มันก็เลยอยากส่องดูว่าชีวิตเขาเป็นยังไงหรือตอนนี้มันไม่มีใครเข้ามาหนูเหงาอ่ะหนูก็มองว่าความรักเก่าจะกลับมาไหมซึ่ง ตัวของคุณอ่ะรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาไม่กลับมาหรอกนะคะมันอาจแล้วต่อให้กลับมาคุณก็รู้ไม่แน่ใจตัวเองว่าการกลับมาของเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมเขาหรือเปล่าแล้วเราจะเจ็บซ้ำอีกหรือเปล่าคุณยังไม่อยากคิดไปถึงช็อตนั้นเพียงแต่ว่าเวลาเหงาก็คิดถึงเขาเพราะเรายังไม่มีใคร ใจมันเหงาโชคชะตาค่ะคุณปล่อยให้โชคชะตาดำเนินทิศทางของดวงของคุณคุณมีการดูดวงเนื้อคู่หนูจะมาเมื่อไหร่คะอาจารย์คุณมีการ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีการแบบอธิษฐานขอความรักนะคะแล้วคุณก็คาดหวังว่าพลังงานที่คุณขอพรไปนั้นจะนำพามาซึ่งคนรักที่ดีนะคะคุณปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาแสดงว่าคุณก็มีใจลุ้นกับรักครั้งใหม่นะ เพียงแต่ว่ามันเหงาอะพอคนมันเหงามันก็เรียกร้องหาคนเก่าจากใจอะนะคะนี่ไง คุณต้องการรักครั้งใหม่แล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันติดกับตรงที่ว่า คุณยังไม่มีใคร แค่นั้นแหละ จริงๆนะพอเขากลับมาขอโทษอะไรคุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะคบกับเขาแล้วมันจะมีความสุขเลยคุณก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นเวลาที่มันคิดตรงนี้มันก็คือความเหงาเท่านั้นเองนะคะพยายามจับตัวเองให้อยู่ว่าตอนนี้ตัวเองแค่เหงาไม่ใช่ต้องการเขาเหงาหรือเปล่านะคะไพ่ใบนี้คุณเถรตรงมากๆนะคะชัดเจนตรงไปตรงมานะคะดาบหนึ่งแบบนี้หาคู่ยากตรงไหนรู้ป่ะกลัวเจ็บ ไม่เปิดใจรับรักคนใหม่ง่ายๆแต่พอคนใหม่เข้ามาถ้าไม่ถูกอกถูกใจ คุณรู้อยู่แล้วแต่คุณแค่มีคนใหม่ไว้แก้เหงา หรือถ้าคนเก่ากลับมาก็คือแก้เหงา คุณต้องรู้ตัว The World ใบเนี้ยโลกของคุณอะโชคชะตาบอกว่าคุณต้องรู้ตัวให้ดีว่า คุณต้องการความรักเพื่อขัดเหงา หรือว่า แก้ขัด หรือว่าคุณต้องการความรักคือความรักจริงๆที่ยืดยาว จริงๆแล้วรักเก่ากลับมาคุณก็กลัวจริงๆอะ แต่เขาไม่ได้คิดจะกลับมานะ นี่ไง คุณปรารถนารักใหม่นะคะ รักใหม่ที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์กับเขามาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บช้ำน้ำใจ การหลอกลวง การไม่ซื่อสัตย์นู่นนี่นั่นบลาบลาบลา คุณอยากเปิดโอกาสให้กับรักครั้งใหม่ที่ต่างคนต่างที่มาเพื่อเรียนรู้ คุณมองว่ามันน่าตื่นเต้นหวาดเสียวกว่าเยอะ นะคะ นี่ไง justice ยิ่งชัดเจนใหญ่นะคะ ไพ่ของการพิพากษาตัดสิน คุณจะมีความรักครั้งต่อไป ไพ่คุณแข็งมากนะ ชาวธาตุน้ำแข็งแล้วก็ เป็นไพ่แรงแล้วก็ ตรงไปตรงมาอย่างเช่นดาบหนึ่งนะคะ อย่างเช่นไพ่เดทหมายเลข13 อย่างเช่นไพ่ Queen of Swords ก็คือราชินีที่เทรนตรงมากๆนะคะ ตรงไปตรงมาชัดเจน ปากกับใจตรงกัน สมองตรงกันฟันฉับนะคะ แล้วแม้กระทั่ง justice นะคะ ความยุติธรรมเป็นบ่อกเกิดของความดีความซื่อสัตย์ แล้วแม้กระทั่ง judgment คำพิพากษาสูงสุดของเวรกรรม คุณมองว่าใครทำกรรมดีไว้ก็ได้รับกรรมดี ใครทำชั่วไว้ได้รับชั่ว คุณมองว่าอีราศีคนเก่าเนี่ยมันทำไม่ดีกับคุณเรื่องอะไร คุณเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะต้องเจอวิบากกรรม ดังนั้นคุณคิดถึงเขาแค่แก้เหงาหรือเปล่า ลองจับหัวใจดู ลองจับความรู้สึกในวันตอนที่คุณเหงามากๆ แล้วคุณคิดถึงเขาอะคิดเพราะรักหรือคิดเพราะเหงา ธาตุน้ำต้องเข้าใจตัวเองนะ เพราะว่าไพ่โชคชะตามันเป็น The World The World นั่นหมายถึง โลกนี้คุณเป็นควบคุมมันว่าโลกของคุณจะสดใสเป็นสายรุ้งหรือว่าจะเป็น ช่วงฝนฟ้าคะนองหรือจะเป็นฟ้าหลังฝนที่เป็นแบบว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ มันอยู่ที่คุณตัดสินและพิพากษาตัวของคุณเอง คุณรู้อยู่เต็มอกชาวธาตุน้ำว่าเขาไม่กลับมา ต่อให้เขากลับมาคุณก็ไม่ได้มีความสุขที่จะคบกับเขา ดังนั้น ดวงของคุณเนี่ยมันไปทิศทางใหม่แล้ว ก็ไม่รู้จะคิดถึงเขาทำไม เราไปดูโชคชะตากันนะคะโชคชะตา ไพ่ชุดใหม่จ้ะ เราไปดู keyword สามภาพดีกว่า ใช้ภาพเป็นตัวสื่อนะคะ ดูลมหายใจ โอ้โหอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เหมือนอารมณ์ขึ้นกับธาตุน้ำโอ้โห แถมเนี่ยพอมาไพ่โชคชะตายังพูดอีกดูลมหายใจดูลมหายใจสิธาตุน้ำดูหัวใจกับสมองตกลงมันเหงาหรือว่า มันอย่างอื่น เห็นไหมโชคชะตายังดุเลยตัดริบบิ้นค่ะคุณหารักใหม่เฉิดฉายใช้ไร ไม่วนเวียนกับรักเก่าแล้วน่าเบื่อ ใบสุดท้ายค่ะ กลัวอะไร กลัวอะไร พอจะมีรักใหม่ก็กลัวเหรอ พอจะกลับไปรักเก่าก็กลัวอีกนั่นไพ่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ หัวใจสมอง มันจูนตรงกัน มีเหตุและผล มีสิ่งที่เรียกว่าความรัก และเป็นความรักที่ยั่งยืนอ่ะ คุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องและเหมาะสม แล้วการตัดสินใจของคุณอ่ะจะเป็นการตัดสินใจที่เปิดโลกใหม่ เปิด the world เปิดโลกใหม่ เปิดรักคนใหม่ อย่าไปกลัวกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าอะไรที่มันเคยเกิดไปแล้ว มันทำเขาเคยผิดพลาดหรือหักหลังอะไรคุณเนี่ย ตรงนั้นสิน่ากลัวกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะทำอีกหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะต้องสัญญาใหม่ การสัญญาไม่รู้ว่าจะล้มคลืนเหมือนครั้งแรกที่เขาเคยสัญญาว่าจะมีเราคนเดียวหรือเปล่า นี่นะคะ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เปิดใจได้เลยค่ะ เปิดใจรับรักคนใหม่นะคะ เรามี ช่วงเวลาที่ดีจากนี้ไปในอนาคตเพื่อคนใหม่ เป็นสิ่งที่อาจารย์วาสนาอยากจะสื่อนะคะ ใครกดปุ่มหัวใจแล้วตรงกลางเป็นตัว S นะคะ นั่นคือการสนับสนุนช่องอาจารย์ ก็ขอบพระคุณมากๆ ถือว่ามั่งมีสีสุขเอ็นดูอาจารย์โดยตรงนะคะ หรือใครจะแชร์ให้กับเพื่อนของเราที่ติดบ่วง กับดักความทุกข์ของความเหงา แต่ไม่ใช่ความรักแบบเรา แชร์ออกไปค่ะ เพื่อเปิดพลังงาน แล้วทำให้พลังงานไม่ดีของเราได้เสื่อมสลายด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้เปิด มุมมองความรักใหม่ๆ เปิดดวง เปิดเลิก เปิดชัย มองหารักใหม่จากคนที่แชร์คลิปนี้นะคะ และจากการเป็นผู้ให้ของคุณ ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ค่ะ มันมากๆ แถมอารมณ์ขึ้นโมโหด้วยท่าน้ำเนี่ย แยกไม่ออกระหว่างเหงาหรืออะไรนะคะ วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใครชื่นชมคลิปอาจารย์ คอมเมนต์ทักทายได้นะ